สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการลุงแจ่มออนแอร์นะคะพบกันเวลาเดิมเวลาดีแบบนี้อยู่กับดิฉันนยาแล้วก็ลุงแจ่มของเราคุณวิทูลค่ะ วันนี้นะคะเป็นเรื่องที่ทุกท่านอาจจะต้องฟังให้ดีเลยนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตเพราะว่าถ้าเราประมาทแม้สักนิดเดียวนะคะ
อืม
ชีวิตก็อาจจะไม่มีได้นะคะ
โดยเฉพาะคนที่ไปเที่ยวแบบชิงฉับทัวร์นะครับ
อ่า
น่าต้องฟังเลยนะครับ
ต้องฟังให้ดี
ท่านมีสิทธิ์ติดคุกไหมฮะ
ติดครับ
อ๋อมีสิทธิ์ติดคุกเลยนะครับ ไปชิงฉับทัวร์เนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่ามีกฎหมายมาแล้วนะ
อ่ามีกฎหมายใหม่เดี๋ยว
ห้ามนะห้ามดื่มบนรถจะอ้างว่าไม่ได้ขับแต่ดื่ม
ใช่ ไม่ได้แล้วฮะเป็นกฎหมายใหม่
เล่นอะไรนะตีกลองร้องเพลงกันหลังรถไม่ได้
ไม่ได้แล้วฮะครับ
ค่ะ รวมทั้งเรื่องราวของการจะต้องระมัดระวังเวลาที่ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะคะ
อืม
มีคุณหมอท่านนี้นะคะที่ท่านดูแลเรื่องนี้อยู่นะคะดูแลในเรื่องของโครงการจะต้องระมัดระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับการขับขี่บนท้องถนนนะคะเราไปพบกับคุณหมอแท้จริงสิริพานิชนะคะเลขาธิการชมรมคนหัวหัวในมูลนิธิเมาไม่ขับค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ
สวัสดีครับคุณนายาครับสวัสดีครับคุณวิทูลครับ
สวัสดีครับ ครับ
พูดถูกต้องเลยนะคะว่า
อืม
ต่อไปนี้เนี่ยนะประมาทก็ไม่ได้
ครับ
ไม่ถือประมาทแล้วครับตอนนี้ปิดกฎหมายแล้วครับ
ผิดกฎหมายด้วยนะคะติดกฎหมายด้วยนะคะติด
ครับ กฎหมายอะไร ครับ กฎหมายอะไรฮะมีกฎหมาย
หมายเลย
ถูกปรับจำคุกด้วย
อะไรใหม่ออกมาฮะ
ครับเป็นประกาศสำนักนายกนะครับ
บอกประชาชนเลย
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ว่า
อืม
เริ่มมีผลแล้วตั้งแต่วันที่แปดเมษายนที่ผ่านมา
ค่ะ
ว่า
ท่านไม่สามารถนะครับต่อไปเนี้ย
กฎหมายฉบับนี้ ครับ
ดื่มสุรา บนรถ
อืม
นะที่
อืม
ครับ
เป็นรถตามกฎหมายพรบจราจรเนี่ย
อืม
อืม
บนท้องถนนที่กำลังเคลื่อนไปอยู่อย่างเงี้ย
ฮะ
ค่ะ
บังคับเฉพาะคนขับเปล่าครับ
มาคนขับนี่ไม่ได้อยู่แล้ว
คนแต่มีนะคะที่ฉันเห็นมือหนึ่งเนี่ย
เออมือหนึ่ง
ถือขวดไปถือกระป๋องไปอีกมือ
คือคือ
อืม
หนึ่งขับ
คนขับเนี่ยกฎหมายมีอยู่แล้ว
ฮะไม่ให้
ค่ะ
ถ้าตรวจแล้วมีแอลกอฮอล์เกินห้า
ขับ
ค่ะ
สิบเนี่ยนะก็เรียบร้อย
ฮะ อืม
อืม
ครับ
แต่ว่าเมื่อก่อนที่เราเห็นยังไงครับ
อืม
คนขับก็ขับไป
คนข้างๆก็ดื่มไปข้างหลังก็ดื่มไป
แล้วนั่ง ข้างๆก็ดื่มไปข้างหลังโดยเฉพาะอย่างยิ่งบนกระบะเนี่ย
อืม
ที่เห็น
ค่ะ
ช่วงสงกรานต์ช่วงปีใหม่เนี่ย
ครับ
ตั้งเหมือนมันเหมือนกับนอกชานบ้านน่ะ
อืม
ค่ะ
เห็นไหมกระบะข้างหลังเนี่ย
อ่า
กับแก้ม
ก็วาง
กับแก้มก่อน
อ่า กับแก้ม
เหมือนตั้งกันเป็นกิจจลักษณะตั้งวงกันว่ากันเถอะหลังกระบะนี่แหละ
แล้ว จาก จากกรุงเทพถึงเชียงใหม่เนี่ย
อืม
ค่ะ
ไม่รู้หมดไปเท่าไหร่
น้ำแข็ง
อ่า
เอ่อถังหนึ่ง
พอ พอหมดก็เอาโยนเติม
ครับ
เห็นไหมมันเหมือนกับตรงนั้นมันเป็นอะไรล่ะวงเล่า
เป็นลานบ้าน
อืมตั้งวงเล่าไว้
เคลื่อนที่อ่ะ
อืม
เลยหลังกระบะหรือว่า
อ่า
โมบายเป็นโมบาย
รถทัวร์ที่เราบอกกัน
ใช่
รถทัวร์เนี่ยบางทีใช่ไหมคะ
อ่าใช่ ชิงฉับทัวร์ใช่ไหมที่
อ่า
ไปงาน
เห็น
โอ้โ
บุญงานบวชแต่
บ่อยๆ
ห
ก็ขากลับซะ
อืม
ร้องเพลงกันอะไร
หน่อย
ครับ
กันเนี่ยนะครับ
กองยาวกองสั้นก็ว่าไป
ค่ะ
คือปัญหามันอยู่ตรงนี้ว่าเออถ้าไอ้ตรงนั้นกินอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่หรอก
ครับ ครับ
แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าพอไอ้ตรงนี้เมาเสร็จแหมเห็นคนขับ
อืม
เอาหน่อยพี่
เอาเอาหน่อยพี่แล้วบางทีคนขับไม่อยากนะ
จิบจิบหน่อย <laughs> ค่ะ
อืม
ผิดใจกันเลยนะ
อืม
โอ้
เอ้า
ฮะ
มันเมามันไม่รู้เรื่องแล้วอย่างนั้นน่ะถูก
ครับ
ค่ะ
ไหมเอ้าทำไมไม่กินนี่
คนขับก็ตอนแรกก็
ดูถูกกันเหรออ่ะ
ก็ไม่ขับ เออไม่ไม่ไม่ดื่มไม่ดื่ม
ไม่ไม่ดื่มนะ
เพราะว่าต้องขับรถ
โอ้นี่ดูถูกกันนะ
อืม
มีคนไทยไม่ได้นะหยาม
ค่ะ
อะไรกัน
อืมให้แค่นี้
ไอ้แค่นี้ไม่ให้เกียรติกันเลยเหรออ้าว
อืม
บางทีที่เราเห็นเนี่ยเออนิดเดียวนะนิด
จิบหน่อย อืม
ค่ะ
เดียว
อืม
บางทีแล้วที่เราเห็นเนี่ยนะครับบนกระบะเนี่ยคนขับกินข้างหลังนะอุตส่าห์
อ๋อ
อืม
เอาหน่อยเอาหน่อยพี่เอาหน่อยบอกไม่เอาไม่เอาพี่
จิบสักนิด <laughs>
แหมนิดเดียวนะ
อืม ครับ
นั่นน่ะยื่นความตายให้กับตัวเองไม่รู้ตัวนะ
อืม
ทำไมเราไม่คิดแต่ว่าโอเคช่วงนั้นก็ไม่คิดแล้วครับ
อืม
ค่ะชอบคำนี้คุณหมอมาก
ว่าทำไม
ยื่นความตายให้ถึงซึ่งไม่ได้แค่ตัวเองนะคะ
ครับ
ต้องแบกชีวิตอีกหลาย
พรรคพวกอีก
ไม่ก็
สิบศพเอ่ออีกหลายสิบคน
อืม
ถ้าถ้าเสียชีวิตไปฉันขอขออนุญาต
ตอน ที่ถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมเขาไม่คิด
ค่ะ
เพราะตอนนั้นมันคิดตรงนี้ไม่ได้แล้วเพราะทำไมครับน้ำเมาอ่ะ
อืม
อืม
มัน อะไรความรับผิดชอบความถูกต้องอะไรมัน
ครับ
มันหมดไปแล้ว
เขาบอก
ค่ะ
มีแต่ความสนุกมีแต่
อ่ะน้ำเมาไม่เคยทรยศ
ฮะ
น้ำเมาไม่เคยทรยศ
กินทีไรต้องเมาทุกทีใช่ไหม
เมาแน่นอน ครับ <laughs> เมาแน่นอน
เพราะตรงนี้นะครับก็เลย
ค่ะ
ใช่ไหม
มีปัญหาว่าเอ้า
อืม
ถ้ามันอย่างนี้ไม่ได้เนี่ยก็ตรงนี้ก็อย่าเป็นเหมือนกับ จุดเริ่มอ่ะ
ครับ
เพราะมันห้ามยากนะครับ
ครับกฎหมายอันนี้ก็เลยออกมา
ห้ามยากมากเลย
ค่ะ
ออกแล้ว
ว่า
เมื่อวันที่แปดสิงหาคมนี้
ห้ามใครก็ตามที่อยู่บนรถเหรอฮะ
ค่ะ
อ่าอยู่บนรถ
รถ รถอะไรรถ
รถ
รถ
ในพรบจราจรทางบกเนี่ย
รถบรรรถรถเก๋งอย่างนี้หนึ่ง
รถเก๋งรถแท็กซี่รถมอเตอร์ไซค์อี
รถแท็กซี่
รถทัวร์ด้วย
แตน
ค่ะ
รถทัวร์คุณว่ามีรถอะไรอีกอ่ะ
อืม รถทุกชนิดรถบรรทุก
รถตู้อ่ะทุกอย่างทุกชนิด
รถอ่าทุกชนิดรถตู้อ่ะสิบล้อยี่สิบล้อ
รถตู้อ่ารถ อ๋อรถทุกชนิดเลยที่จดทะเบียน
รถทุกชนิดถูกต้อง
ค่ะ
ในพรบจราจรทางบกเนี่ยนะครับ
อ๋อ ครับ
แม้ทั้งรถเครนรถอะไรอย่างนี้เนี่ย
ทาง
ห้ามหมดเลย
นะไม่ได้ครับไม่ได้
ค่ะโทษเป็นยังไงคะ
โทษนะครับถ้าจับได้ คุก ไม่เกินหกเดือน
เท่านั้น มีปรับมีอะไรก่อนไหมคะ
หรือ อ่าอ่าปรับไม่เกินหนึ่งหมื่น
อ่ะ ปรับไม่เกินหนึ่ง
อ่า
อืม
หมื่น
หรือคุกไม่เกิน
ครับ
ค่ะ
หกเดือน
อันนี้อันที่หนึ่งมีอะไรอีกไหมฮะ ข้อนี้หนึ่งละอันหนึ่งคือห้ามขับรถแล้วล่ะ
โทษหรืออะไร อ๋ออ๋ออันนี้อันนี้อันนี้ออกแล้วแต่ที่จะออก
ประกาศแรก เอามีจะออกอีกเหรอฮะ
แต่นี้ยังมีมีสิ
ตามมาอีก
ค่ะ
ตอนนี้แหละในโรงงาน
ในโรงงานโรงงาน
เออต่อไปอาจจะไม่ได้แล้วนะ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้กำลัง
อันนี้เป็นที่เรื่องของ
อ่าดี
ถกเถียง
สถานที่
เบต
กันอยู่
ด้วย
อ่าถกเถียงแล้วก็ข้างทางล่ะ
อืม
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 ข้างทาง
ไม่มีใครตั้งวงข้างทางมั้ง
ตามซุ้มอ่ะมีนะคะ ช่วงสงกรานต์นี่โอ้โห
นี่อะไรไม่มีใครตั้งวงกลางคืนน่ะคุณวิทูลเคยขับรถกลับบ้านแล้ว
ค่ะ
ครับ
มันรู้สึกหิวไหม
อืม
อืม
แล้วบะหมี่
อ่าครับ
อ่ะหรือ
อ๋อนั่นก็กิน
ร้าน
ส้มตำ
ร้านลาบ
เออนั่นโอเค
หน้าหน้าอะไรนะร้านลาบหน้าปั๊ม
ใช่
มี
ฟุตบาทเลยนะครับอ่าที่ฟุตบาทเลยไม่อืม
วุฒนั่นแหละกับฟุตบาทอ่ะนั่นแหละ ถามว่าสั่ง
ผมจะเอาขอฟุตบาทคืนอยู่เนี่ย
ถามว่าสั่งได้ไหมเบียร์เหล้า
อืม
ได้
ไม่ได้สิแปลกใช่ไหม
อืมได้ฮะสั่งได้
ได้โอ
ก็เห็นคน้ ดื่มกันอยู่
เขา หน้าบ้านผมเนี่ยตรงฟุตบาท
ใช่ไหม
บะหมี่นี่เขียนเลย
อืม
สุราเบียร์มีจำหน่าย
อืม
อืม
ราคาย่อมเยานั่น
ทีนี้ไม่ใช่แค่ร้านเหล้าละ
ใช่
มันก็จะเป็นช่องโหว่ใช่ไหมคะ
ฮะ
ช่องโหว่ที่ที่ที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่ใช่ร้านเหล้าอืม
กฎหมายไม่ไม่ได้ครอบคลุมไปถึงแต่คราวนี้แหละ
อ่า
ไปนั่งตั้งวงกันริมฟุตบาทร้านลาบ
ไม่นั่นแหละใช่แล้วต่อไป
อืม
ต่างประเทศเขาไม่ได้นะคุณจะไปกินซีซัวไม่ได้นะ
อีกหน่อยเดินถือ อีกหน่อยเดินถือเนี่ย
นั่นเฮ้ยต่างประเทศเขาไม่ได้นะ
สงสัยจะต้องครอบคลุมนะคะ
ครับ
เห็นไหมฮะเขาต้องเอาแอบใส่ไอ้ไอ้ถุงอ่ะ
ถุง
ค่ะ
ห่อไว้
เขากินเนี่ย
อืม
คือคือมันแปลกอ่ะ ที่ต่างประเทศเนี่ยเขาห้ามหมดนะกินในคุณจะไปกินไหนไม่ได้ยกเว้นถ้าที่ไหนจะกินได้ต้องมาขออนุญาต
อืม
อืม
นะของเขานะ
ครับ
ไอ้เรานี่แปลกนะ
ก็คือร้านเหล้านั่นเองใช่ไหม
กินที่ อ่า
ถ้าจะทานดื่มเหล้าเนี่ยต้องไปที่ร้านเหล้า
อ่า คือ คุณต้องมีใบ
อืม
บาร์
อนุญาตให้กินอ่ะเอางี้
ค่ะ
โห
แต่ที่บ้านเรามันกลับกันไงกินที่ไหนก็ได้ถ้าจะไม่ให้กินต้องไม่ใช่
อืม ต้องมีใบอนุญาตไม่ให้
ถ้าจะไม่ให้กินต้องออกกฎหมายว่าตรงนี้ไม่ให้กิน
อืม
ใช่ไหมผมอย่างผมไป
<laughs> มันแปลกเห็นไหม
สงสัยจะต้องออกกฎหมายแบบละเอียดห้ามในโรงงานบริษัท
ก็ ก็อันเนี้ย
อาจจะไม่ถึงแต่สองที่ที่ไม่ได้ก็คือบ้านกับคอนโด
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็มีนี่ว่า ใช่ที่เราไปแบบเวลาเราไปเซเว่นใช่ไหม
สถานที่ราชการตอนนี้ไม่ได้แล้วอ่า
ไม่ได้แล้วอ่า
เราไปเซเว่นจะมีบอกว่าห้าโมงถึงหกโมงเย็นไม่ให้ขายให้กับ
อันนั้นเวลา
ค่ะ
เด็กอะไรเนี่ยใช่ไหม
อันนั้นเวลาห้ามขาย
อืม
อันนั้นมีตั้งนานแล้วนะ
คือคือต้องห้ามไงคือต้องห้ามถึงจะทำ
อืม ใช่แต่ที่ต่างประเทศเนี่ยเขาบอกเลย
ใช่ไหม ต้องขอ
อ่า
ขอจะทำ
อ่า
ค่ะ
ของของเขาเนี่ยนะต้องจะขายหรือจะดื่มต้องมาขอนะ
อืมขอจะดื่ม อืม ฮะ
ไม่ใช่ว่าเอ้ยตรงนี้ห้ามเขาห้ามหมดเพราะฉะนั้นโอเคถ้าสถานที่ตรงนี้คุณจะกินคุณต้องมีใบ
อืม
ไม่ใช่ว่าร้านอาหารบ้านเรานี่ร้านอาหารถือเป็นเรื่องปกตินะ
ครับ
ค่ะ
ที่จะขายจะอะไร
อืม
อืม
ต่างประเทศเนี่ย
อืม
คนไทยไปใหม่ๆเข้าไปสั่งเขาบอกอู้ที่นี่ไม่มีสุรา
อืม
จับไม่เป็นไร
อันนั้น อันนั้นเขาเข้มงวดตั้งแต่ร้านจำหน่ายก็ต้องไปต้นทางก่อน
ใช่ ตอนนี้
อืม
อ่า
คนไทยบอกจำไว้ว่าร้านนี้ไม่มีอีกวันหนึ่งนะพอ
ค่ะ
ไปอีกร้าน
จะไปกินเอามาด้วย
อ๋อ
อืม
แน่มาถึงตั้งเลยเขาก็บอกกินไม่ได้อ้าวทำไมฉันไม่ได้ซื้อ
อืม
อืม
ไม่มีใบอนุญาตให้กิน
ค่ะ
อ้าว
เหรอ
เป็นอย่างนี้นะฮะ
ต้องอย่างนั้นนะ ต้องอย่างนั้นแหละ
ต้องอย่างนั้นคือ
ค่ะ
คือละคนไทยนี่แบบเอ๊ะทำไมอ่ะฉันมีสิทธิ์อ่ะฉันจะกินอ่ะ
อืม
อืม
ใช่ไหมไม่เห็นมีกฎหมายห้ามเลย
อืม
ค่ะ
แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้มีกฎหมายห้ามหรอกแต่ที่ไหนจะกินต้องขออนุญาต
อืม
เห็นไหมไม่งั้นเราก็ต้องไปต่อไปอ่ะออกแล้วตอนนี้ห้ามบนรถถูกไหม
ครับ
ค่ะ
ต่อไปจะห้ามที่ไหนบนเรือ <laughs> รถรถไฟบนเรือสมมติจะห้ามมันก็ต้องค่อยๆ
อืม
อืม
เนี่ยแทนที่จะเอาทีเดียวว่าโอเคคุณจะดื่มที่ไหนขายที่ไหนให้มาขอซะ
ฮะ ให้มาขออนุญาตอืม
อืม
เนี่ยผมว่าไอ้ตรงนี้แล้วมันจะ แล้วที่ไหนเราไปขอที่ไหนก็กรมสรรพสามิตที่เขามีอำนาจหน้าที่อ่ะ
อืมอันนี้อาจจะไปต้องเป็นเรื่องของกฎหมายต้องบังคับใช้แล้วก็ต้องมองให้ครอบคลุมก่อน
ครับ ที่ที่จะออกก็คืออะไรโรงงานห้าม
นะคะ โรงงานล่าสุด
โรงงานอ่า
แล้วที่ไหนอีกฮะ
หลังจากนี้จะเป็นโรงงาน
บนบาทวิถีทาง
บาทวิถี
ค่ะ
ข้ามทางอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทางเท้าห้ามร้านข้าวต้มห้ามอย่างนี้ป่ะ
คง ร้านข้าวต้ม
อืมร้านขายข้าวต้มส่วนใหญ่จะมาตั้งโต๊ะข้างนอกไง
อ๋ออ๋ออ๋อผมนึกว่าไอ้ร้านที่เขาเป็นอ่าร้านเมืองไทยมีร้านข้าวต้มหลายแบบ
มีร้านข้าวต้มแล้วก็ตั้งบน
ที่ ที่เป็นแบบกิจจ
แต่ทุกแบบ
ฟุตบาท
ลักษณะ
นี่สั่งได้หมดทุกร้านนะคะ
อืม
ทุกแบบทุกประเภทที่ฉันเห็นไม่มีร้านไหนสั่งอ่ะเบียร์ครอบคลุมไปถึงเบียร์
ใช่ใช่ อ่า
อืม
คือสุราคือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เอาง่ายๆเดี๋ยวมีคนบอกเอ๊ะห้ามห้ามสุราเพราะฉะนั้นเอ๊ะแล้วก็แช่อุได้ใช่ไหมไปนู่นอีกอ่ะ
เหล้าทุกอย่างแอลกอฮอล์ ค่ะ อืม คนอ่าบางคนก็นักดื่มนะคะหาช่องหมด
อืม
แต่นี้สุราของ
ค่ะ
ในกฎหมายเนี่ยไม่ใช่เหล้านะฮะหมายความว่าเครื่องดื่มทุกชนิด
ค่ะ
ที่มี
ที่มี
ค่ะ
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์
รวมทั้งไวน์ด้วย
อ่ะอ่ะนี่เห็นไหม
อืม
ใช่สุราก็คือสุราเบียร์
ใช่ไหม อืม
อะไรล่ะกระแช่อุมันมีอะไรของมันสาโท
ทุกอย่าง
อะไรอ่ะโอ้ยทุกอย่างอ่ะที่มีแอลกอฮอล์ไม่ได้นะ
อืม
อยู่ในพรบ
ดีนะไม่บอกว่า